สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็วันนี้เราอยู่กันในช่วง Fire Birds the Series EP 1 นะขอรับ ซึ่ง EP แรกก็เป็นเรื่องอีกาเนาะ ซึ่งผมก็ลบไปแล้วเพราะว่าติดเรื่องลิขสิทธิ์ ถ้าหากว่าเรื่องนี้ ผมเอาเรื่องอื่นหรือว่านิยายอื่นหรืออะไรอื่นที่เกี่ยวข้องมาหรือว่าเหมือนจะเป็นการดัดแปลงการอะไรก็ ผมก็จะบอกว่าคลิปนี้ผมทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้จะละเมิดหรืออะไรกับลิขสิทธิ์นะขอรับ ก็ เรื่องนี้มันจะมีอารมณ์คล้ายๆ กับเทพารักษ์ชายตัดไม้นิดนึงเนาะ ผมก็ แบบว่า จะว่าดัดแปลงเลยดีอะแต่ผมทำเพื่อความบันเทิงแน่นอน ไม่ได้ หารายได้แต่อย่างใด ก็เนื้อเรื่องมันจะโจ๊ะสักแค่ไหนหรือว่าจะสนุกแค่ไหนหรือเข้มข้นแค่ไหน เราไปชมกันเลย ซึ่งเรื่องนี้ผมก็รับบท3 character นะครับรับบทคนเดียวเลยแล้วก็เป็นคนพากย์ด้วย เรื่องนี้จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลย กับเรื่อง เทพารักษ์กับนักตีดาบ เราไปชมกันเลยดีกว่า ไม่เสียเวลาไปแล้ว
มีชายผู้หนึ่งเป็นนักตีดาบมืออาชีพ เขาตีดาบเก่งมาก ถึงขั้นตีดาบได้5เล่มภายใน1อาทิตย์ ขณะที่เขากำลังตีดาบอยู่นั้น เขาได้ลงมือหนักจนเกินไป จนดาบได้หลุดมือเขา แล้วกระเด็นลงแม่น้ำ จนเกิดเสียงดังสนั่นดังตุ้ม ชายนักตีดาบเกิดตกใจเป็นอย่างมาก แล้วทีนี้จะเอาดาบขึ้นมายังไงกันล่ะเนี่ย และแล้วก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ปรากฏเป็นเทพารักษ์องค์หนึ่งปกปักรักษาแม่น้ำแห่งนี้ เทพารักษ์รู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และรู้สึกเจ็บปวดเพราะดาบที่กระเด็นมานั้นได้เสียบเข้าตัวเขาอย่างจัง โอ้ย เทพารักษ์ได้ดึงดาบนั้นออกจากตัวเขา และถามว่าดาบนี้เป็นของใครกันนะ ช่างโมโหเสียจริง น่ารักเอ๊ะ ท่านเป็นใครอ่ะ ท่านโผล่ขึ้นมาในน้ำได้ยังไง ท่านเห็นดาบของข้าหรือเปล่า อ๋อ เจ้าคนนี้นี่เองสินะ กล้าดียังไง ถึงได้มาปาดาบใส่ข้าอย่างนี้ <gasps> ข้าขอโทษจริงๆ ที่ทำให้ท่านเจ็บ นั่นแหละดาบของข้าเอง ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าเผลอลงมือหนักไปหน่อย เลยตกน้ำไป จ้ะข้าให้อภัย นี่ก่อนอื่นข้าขอมอบดาบเพชรนี่ให้เจ้าก่อน มีมูลค่ามากเลย ข้าไม่รู้ว่าของใครทำหล่น แต่มันไม่ใช่ของข้า ท่านเอาไปเถอะ เผื่อเจ้าของเจอ เอาไปเถอะท่าน เจ้านี่ช่างซื่อสัตย์เหลือเกิน งั้นข้าจะเอาดาบเพชรคืน และมอบดาบเก่าให้เจ้า ฮะ จริงเหรอท่านเทพารักษ์ ขอบคุณมากๆเลยนะ ข้าไม่ลืมบุญคุณท่านจริงๆ งั้นข้าไปแล้ว และแล้วชายตีดาบผู้มีความซื่อสัตย์ก็เดินทางพร้อมกับดาบเล่มเก่าอย่างมีความสุข ลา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  มีความสุขจริงๆแล้วเรา แต่แล้วอยู่วันหนึ่งได้มีนักตีดาบจอมโลภมากคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของนักตีดาบคนก่อน เขาเลยมีความคิดว่าถ้าเราได้ดาบเพชรนั่น เราคงรวยแน่ๆ งั้นเราจะแกล้งทำดาบนี้หล่นดู ช่วยด้วยช่วยด้วย ดาบหล่นช่วยด้วยช่วยด้วยแง่ช่วยด้วยดาบหล่น คนเดิมก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เจ้าเป็นใครเป็นอะไรอีกล่ะถึงได้มาร้องไห้แถวนี้ ของข้าหล่นน้ำ อธิบายมาหน่อยซิว่ามันคืออะไร มันสำคัญยังไงกับเจ้า มันคือดาบเพชรเล่มยาวที่ตกลงไปในน้ำซึ่งมีค่ามากมายมหาศาล เจ้าหมายถึงอันนี้ใช่หรือไม่ ไม่ใช่สักหน่อย แล้วอันนี้ล่ะ ใช่ของเจ้าหรือเปล่า เหมือนดาบนะ ไม่ใช่ อันนี้สินะ คมเหมือนดาบดีซะด้วย ไม่เลยสักนิด งั้นเจ้าก็ลงไปใต้น้ำด้วยกันกับข้ามา ไปดูว่าไหนของเจ้า เพียบเลย ข้าเป็นมนุษย์ว่ายน้ำไม่เป็น แต่ข้าคือเทพารักษ์มีพลังวิเศษ สามารถทำให้เจ้ามีชีวิตในน้ำได้ ตกลงข้าจะไปกับท่าน ที่นี่ก็คือที่อยู่ของข้าเอง ที่อยู่ของเทพารักษ์อย่างข้า ที่ซึ่งพวกมนุษย์นำของมาทำหล่นไว้ที่นี่นับไม่ถ้วน ไหนล่ะของที่เจ้าต้องการอ่ะ พระเจ้าของช่างเยอะอะไรอย่างนี้ โอ้โห มีทั้งหมวก ทั้งเก้าอี้ ตุ๊กตาเน่าๆ แต่เอ๊ะ เฮ้ย รองเท้าไม่มีเจ้าของ มีสกุชชี่ด้วยเหรอ งั้นก็เชิญเลือกตามสบายเลยก็แล้วกันนะ ข้าจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ แต่เอ๊ะ ไหนของข้าล่ะ ดาบเพชร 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 อยู่ไหนนะเฮ้ย อะไรแวบๆนี่ไง ของที่ข้าต้องการ นี่แหละดาบเพชรที่ข้าทำหล่น งั้นข้าก็จะกลับบ้านแล้วแหละ งั้นข้าขออนุญาตหยิบก่อนแล้วกันนะ นี่ได้แล้วดาบเพชร โอ้ยโอ้ยร้อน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 มันถูกไฟไหม้เลยอะยิ่งกว่าถูกไฟไหม้ซะอีกทั้งๆที่นี่เป็นใต้น้ำใครทำกันเนี่ย ท่านใช่ไหม ท่านวางแผนใช่ไหม เจ้านี่ฉันไม่รู้อะไรซะเลยนะ <laughs> ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องเป็นคนโลภ เพราะว่าดาบของเจ้าได้อยู่นี่แล้วยังไงกันเล่า ทั้งหมดนี่ก็คือเป็นการพิสูจน์เจ้าว่าเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์หรือไม่ ในเมื่อที่เจ้าเป็นคนโลภ ข้าขอสาปให้เจ้าอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล <laughs> ฮะ ท่านเทพารักษ์จริงเหรอ ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล นี่โปรดปล่อยข้าไปเถอะ ข้าไม่ทำอีกแล้ว ไม่มีทางหรอก ข้าไม่ยอมปล่อยเจ้าไปหรอกนะ เจ้าจะต้องอยู่ที่นี่ <laughs> ไม่ และแล้วท่านเทพารักษ์ก็ได้สาปนักตีดาบจอมโลภมากคนนี้ให้อยู่ใต้น้ำนี้ไปตลอดกาล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าโลภอยากได้ของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตนจนเกินไป เพราะมันอาจจะส่งผลกับเราได้ จบ
เป็นยังไงกันบ้างขอรับท่านผู้ชมกับเรื่อง เทพารักษ์กับนักตีดาบ ก็ สนุกไม่เบาเลยใช่ไหมขอรับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้หรือละครซีรีส์เรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะขอรับ วันนี้ลาไปก่อนโยลาลาบ๊ายบายขอรับ